ทุกอย่าง stop หมด ตอนเรามีการหยอดเชื้อ
แล้วก็ไปเติมในตารางเดิน
ถ้าเกิดเราหยอดกลางวันอากาศร้อน เวลาจุดถ่าย
แล้วขนมนี้เข้าจุดคูณกันเลย
เวลาเราหยอด อากาศอยู่ภายนอกอยู่ประมาณ
เห็นหรือยัง
36 องศา
ในเว
ปะ36 โอกาสน็อกได้ แต่ถ้าเกิดตอนเช้า
เราดูตัวอย่าง
อยู่ประมาณสัก 28 30 นะ เอาหน้าร้อนบ้านเรา
ตารางก็ตาราง
เนาะ 28 30 ชิวๆ
ท้ายสุดก็จะมีบอกว่า เข้าออกแล้วเราก็
บ้านบ้าน
ก๊อป
บ้านบ้าน
แค่นั้นจากแนวตั้งไปเป็นแนวนอนไปได้สอง
เวลาเราเปิดจุกมาแล้วอ่ะ เปิดจุก เวลาเราจะหยอด พอเปิดจุกปุ๊บต้องรีบหยอดให้หมดขวดเลย หยอดต่อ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 ให้หมดขวดเลย ไม่ใช่หยอดไปปึ๊บ หยอดไปปึ๊บ อย่างนี้นะ พอเปิดฝามาแล้วรัวเลย ใส่ตะแกรงไว้หรือว่าเราเรียงเป็นแถวไว้ปึ๊ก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 ให้หมดขวด แล้วก็มาไล่จุกสำลีแล้วก็รัดกระดาษ การหยอดเชื้อ ทฤษฎีเขาให้หยอดกี่เม็ด
15 ถึง 20
15 ถึง 20แบมือมา
นับเลย
นับที่กี่เม็ดแล้ว แต่ถ้าเกิดปฏิบัติ
ไปจะไปนั่งนับเนี่ยเนาะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3 5
สี่ สี่ใช่ไหม
3 หรือ 4
จับยืดคอนิดนึง
5 เดียว 30ค่ะ
เริ่มแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวสำลีเราเอามาไว้ไหนเอ่ย
ทำให้ ใช่แล้วก็มา
สำลี กันแมลง
คิดขึ้นมา
กระดาษ กันแมลง3 วัน
อืม อาจจะ
เชื้อมันจะเริ่มฟู แล้วเริ่มกินที่เลื่อยแล้ว
อืม
จำไป อันนี้เขาเรียกว่าวิชาลอดล่อง นะ